ครับต่อไปก็จะเป็นการเคลื่อนนะฮะการจัดกระดูก patellofemoral joint ในอีกทิศทางหนึ่งนะเป็นทิศทางที่ดันนะฮะกระดูกสะบ้านั้นลงไปทางด้านปลายเท้า เราเรียกว่า caudal guiding นะครับ caudal guiding caudal แปลว่าหางหรือปลายนะครับ caudal guiding กับ cephalad guiding ก็คือ cephalad ก็แปลว่าหัว ก็คือดันจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะในสองทิศทางนี้ ลักษณะการจับก็เหมือนกับ medial guiding และ lateral guiding นะฮะก็คือจะต้องมีหนึ่งนะอาจารย์ก็จะทำในท่าน caudal guiding ซะก่อนก็คือดันไปข้างล่างนะครับ โดยท่านี้จะเจอคนไข้มีปัญหาเยอะนะครับ โดยเอามืออุ้งที่อยู่ด้านล่างนั้นนะครับกางมือในลักษณะนี้ครอบลงไปนะประคองแต่ไม่ต้องกดแรงนะป้องกันขอบของเอ่อให้ป้องกันสะบ้านั้นหลุดเคลื่อนออกไปนะแต่แต่ถ้าเราการทำด้วยความแรงเหมาะสมจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ค่อยๆไปไม่ใช่กดไปพรวดไปเลยนะครับ แล้วมือที่จะกดมือท่านบนกดลงไปข้างล่าง ก็ใช้อุ้งมือบริเวณนี้นะสัมผัสที่ขอบสะบ้าด้านบนนะครับ วางมือกุมมือให้เหมาะสม แล้วก็ค่อยๆ move นะครับ move ลงไปนะฮะค่อยๆเข้าไปเคลื่อนเข้าไป เคลื่อนเข้าไป feeling ถามคนไข้ มีอาการเจ็บตรงไหน นี่มี resistance ในระดับของเขาปวดไหมเจ็บไหมนะอันนี้ลงไปเกือบปะเกือบท้ายบ้านแล้วครับนะไปถึงท้ายบ้านนะถึงท้ายบ้านเจ็บไหมอ่ะตึงๆไหมตึงเจ็บไหมไม่เจ็บมีแรงตึงนะครับ ตึงจากกล้ามเนื้อที่ดึงรั้งนะเป็นอันของเขาเองถ้าเขาไม่เจ็บก็โอเคนะครับ ในท่านี้เห็นไหมครับ ปล่อยกลับมา รู้สึกไงครับ มีร้อนวูบไหมเห็นไหมนี่วูบเลยนะ เลือดการไหลเวียนของเลือด ขณะที่ปล่อยมือออกมาสู่จุดเดิมเนี่ย คนไข้จะรู้สึกว่ามีความร้อนวูบเข้าไปในข้อเข่า ก็เป็นการถ่ายเทเลือดได้อย่างหนึ่งนะฮะเทคนิคนี้ลองดันดูใหม่นะครับ อาจารย์ก็จะเข้าไป ถ้าคนปกตินะก็จะดันเราก็จะ move เข้าไปถึงสุดข้อของเขาได้นะครับ โดยที่มือซ้ายประคองไม่ให้ข้อเคลื่อนหลุดเห็นไหมถ้าเจอ resistance ใน inner range หรือในช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็ move เกรดสี่เข้าไปนะครับ ข้อนี้เรามักจะไม่ทำ manipulation เพราะอาจจะทำให้ข้อเคลื่อนหลุดได้นะครับ หรือ mobilize เกรดห้า เพราะสะบ้ามันลอยตัวการยึดตัวของเขาน้อยนะครับ เราทำแค่เกรดสี่ก็พอแล้ว อ่ะ โอเค ปล่อย รู้สึกไง เห็นไหมร้อนวูบเลยเวลาคนไข้ก็จะรู้สึกโอ้เบาโล่งขึ้นนะมัน blood circulation ไหลเวียนดีขึ้นนะครับ อันนี้ก่อนครับ